เปอร์ใน Bluestack เอ้ยใน MSI 5 นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็ไปโหลดแอป Wallpaper Engine กับแอป NOVA LAUNCHER มาเลยนะครับ นี่นะครับ แบบเราไปนะครับเดี๋ยวผมติดตั้ง นี่นะครับ 2 แอปนี้เลยนะครับ โหลดใน Google Play นะครับ ตัวนี้แล้วก็กดเปิดแอปเลยนะครับ แอป NOVA LAUNCHER แล้วกดแอป NOVA LAUNCHER ก่อนนะครับ ก็เข้าตรงนี้เลยนะครับ การตั้งค่า Nova แล้วก็เลื่อนลงสุดเลยนะครับ แล้วก็เลือกค่าเริ่มต้นของหน้าหลัก เป็น NOVA LAUNCHER ทุกครั้ง แล้วก็เข้าแอปใหม่ แล้วก็เข้าเดสก์ท็อป แล้วก็ปรับตรงนี้ไม่มี แล้วก็หมดแล้ว แค่นี้นะครับ ทำหน้าจอโล่งๆ clean ๆสะอาดสะอาดนี่ไง นี่ไง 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 แล้วก็ไปทำ ไลฟ์วอลเปเปอร์เลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้ามาปัดขึ้นนะครับ ปัดเมาส์ลงอ่ะ เฮ้ย ปัดลงนะครับ ก็เข้านี่นะครับ ตั้งค่านำเข้าไฟล์ของ Windows นะครับ Import จาก Windows นะครับ แล้วก็ไปเลือกเอารูปเลยนะครับ ก็จะใส่เป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็กดรูปบ้านนะครับ แล้วก็เข้า Wallpaper Engine เลยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มนำเข้าไฟล์ กดนี่ กดเปิด กดนี่ กดนี่นะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างแบบเต็ม กดติ๊กนี่ ตกลง ตั้งค่า wallpaper หน้าจอหลักหน้าจอล็อก แบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าไอตัวนี้มันจะเกี่ยวไหม ขีดจำกัด FPS ผมก็จะลองปรับดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนไลฟ์วอลเปเปอร์และทำหน้าจอโล่งๆนะครับ โอเคครับ จบแล้วนะครับใครอยากทำให้เอ้ยอุ๊ยใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากทำ Bluestack เป็นของตัวเองอุ๊ยที่นะครับ